คนอังกฤษนะคะ รักการดื่มชามากๆเลย มันมีการดื่มชาเนี่ย แต่ละคนก็ต่างสไตล์เนาะ ส่วนตัวพี่น้องเนี่ยชอบที่จะเทนมลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมชา โอเค นี่บางคนเขาก็เติมน้ำตาลนะคะ แต่ว่าพี่น้องไม่ได้ชอบหวานก็จะไม่ได้เติมแล้ว ก็จะได้ชา1ถ้วยนะคะ วันนี้เราแวะมาดื่ม Afternoon Tea นะคะ แล้วก็กินสโกนกันอยู่ที่ร้านคาเฟ่ใน ยอร์กนั่นเองค่ะ Thank you. Thank you. อันนี้เป็นอีกเมนูที่เราสั่งนะคะ เรียกว่า Jacket Potato ค่ะ ก็คือ มันฝรั่งเนาะเอาไปอบนะคะ แล้วก็ใส่ ทูน่ามายองเนสด้านบนค่ะ แล้วส่วนพี่น้องเนี่ยสั่งพานินี่ไปแล้วก็ได้ชากับ สโกนมาทานด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสโกนสไตล์ยอร์กบรรยากาศด้านนอกนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันใน City Center ที่ประเทศอังกฤษนะคะ มีความหลากหลายของวัฒนธรรมมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นในร้านอาหาร ตอนนี้ที่เรามานั่งเนี่ย ก็จะมีคนที่เหมือนว่าเป็นชาวผิวขาว แทบทุกโต๊ะเลยนะคะ รวมไปถึงพนักงานเสิร์ฟด้วย เห็นแบบนี้ก็น่ารักดีค่ะ ตอนที่มาถึงที่สถานีรถไฟคุณสามีก็บอกว่าเนี่ยอ๋ออันเนี้ยสำเนียงอังกฤษ ก็คือเห็นเลยว่าสำเนียงในลอนดอนเนาะมันก็จะต่างไป ตอนนี้เรามาอยู่ในยอร์กก็จะได้ยินอีกสำเนียงหนึ่งนั่นเองค่ะ ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ